โมเดลเคยฉีดหน้าบวมแบบว่า
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เบียร์ก็อยู่ที่งานบางกอก International Auto Salon ปี สองพันสิบสอง อุ้ยเกือบตก ตอนนี้ก็กำลังจะรอขึ้นบนเวทีอยู่นะคะ ถ้าใครอยากจะเจอเบียร์แล้วก็สาวๆ เอฟ เอช เอ็ม นะคะ ทุกๆปีก็สามารถมาที่งานนี้ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้สาวๆเอฟ
นี่ยังอยากตัดอีกรอบเลยเนี่ย
เอ็มนี่เขาแบบว่า
ตัดอะไรเอ๊ะตัดแก้ม
สิงสถิตอยู่ที่งานนี้ทุกวันเลยค่ะนะคะเพราะว่า
ตัดไม่ตัด ฮะ
เพราะงานนี้
มันเหมือนมันเหลือนะ
เจ้านายค่ะเขาเป็น
เงินเยอะหรือไง
เขาเป็นเจ้าพ่อใหญ่เลย
ต่อประกันยัง ลืมลืมเสียงว่ายังไม่
ค่ะ สาวๆก
ต่อประกันยังด้วย
็ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
กูเป็นผู้หญิงกูไม่อยากกูอยากจะอ้วกกูนี่ละนด
เอ้า
ใช้ใช้ควรดูคอหน่อย
แก้มนี่เท่าไหร่อ่ะพี่
กูอยากจะถ่ายรูปให้มันดูหมื่นห้า
ตัดแก้ม
ค่ะ
มันยิ้มไม่ วิดีโอแรงมาก
อะใครอะคนนี้ใครอะ
กว่าจะนึกตัวเองออกอีสายไปแล้วแหละ เปิดเปิดกระโปรงมาแล้วเหรอ
อ่ะแต่ละคน และ วันนี้วันนี้พี่ปอมเป็นอะไรอะคะ เป็นอีแพงใช่ไหม
อ่าเป็นผีพระแพง วันนี้ได้เป็นผีพระแพง
ตาแดงเลยดูดิ ตาแดงมาก
อย่าบอกนะตรง Socialcam เราอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่ต้องแท็กนะ
อย่านานอย่านานเดี๋ยวดูไม่ได้
อะไรนะ
อย่านานเดี๋ยวดูไม่ได้
เออ ใช่ใช่เริ่มเริ่มเริ่มหนึ่งนาทีมาละ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าอัพนานเดี๋ยวมันจะโหลดช้านะคะอัพเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวถ้า เออ ถ่าย ถ่ายช้าๆอะไรเงี้ย มันจะแบบ อัพกว่าจะอัพเสร็จนานมาก โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันใหม่นะ บ๊ายบาย
เหมือนกันยังไม่ได้ดูเลย